สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน พ่อใหญ่เชิญวันนี้จะมาสรุปเลขที่ มีอาจารย์ท่านไหนที่ถูกมั่ง นะครับ พ่อใหญ่เชิญก็ไม่ได้ไป หลายอาจารย์นะไปแค่2อาจารย์ ส่วนอาจารย์อีกอาจารย์นึงก็คือ อาจารย์นิรนามไม่ได้ไปแต่ ดู เอามาลงให้ กับเพื่อน ที่ลงไว้ กับเพื่อนที่ลงไว้ ก็เลยเอามาลงให้ นะครับ มีใครถูกบ้าง อาจารย์ทั้งสองสามท่านมีใครถูกบ้าง งวดวันที่16เดือน3ปี64ของพระอาจารย์นิรนามให้649 49 75ครับ ไม่ถูกครับนี่ครับ ไม่ถูก นะครับ ไม่ถูก ไม่เข้าครับพลาดครับ วันนี้พลาด แล้วก็ อาจารย์ ที่สองก็คือ อาจารย์เนี้ยครับ อาจารย์เนี้ย บุรีรัมย์หรือเซียนบุรีรัมย์ ให้ตัว เต็งตัวโต๊ด3ตัวบน ให้084 083 814ครับ แล้วก็ให้2ตัวล่าง มี51 59 71 79ก็ ของอาจารย์เนี้ยงวดนี้พลาดครับ พลาดเต็มเต็ม พลาดแบบเสียดาย ที่จริงในสูตรไม่พลาดนะครับแต่จับมาใส่ไม่ครบ มันจะมีไม่ครบอยู่ที่19ไม่ได้จับใส่ ถ้าจับใส่ก็ถูกเหมือนกันครับ ที่จริงเลขของอาจารย์เนี้ยเนี่ยมี6หลักครับ แต่อาจารย์เนี้ยตัดออก ตัดตัวถูกออก ครับ ตรงนี้เลยก็เลยเกิดปัญหาที่จริงของอาจารย์เนี้ยถูกนะ เพียงแค่ไม่ได้เอาลง เอาตัดออกปกติจะมี6หาง นะครับจะมี6หางที่ถูกก็คือ19ไม่ได้ลง เนี่ยน่าเสียดายมากๆเลยครับ แล้วก็ มาอีก อาจารย์ มาอีกอาจารย์นึงอันนี้พระอาจารย์ครับพระอาจารย์วัด หนองปลือบุรีรัมย์ ครับพระอาจารย์วัดหนองปลือบุรีรัมย์ หรือ ฉายา พระอภิชัย บุรีรัมย์ครับ พระอาจารย์อภิชัย ก็คือให้สูตร เก่านะให้สูตรเก่านะ59กับ17ครับ59กับ17นี้ก็คือเอามารวมกันแล้วเอามารวมกันมันจะได้ที่59 71 75 79แล้วก็15 19ครับ มาถูกที่ตรงนี้ถูกตรง19ครับไม่พลาดครับ พระอาจารย์อภิชัยวัดหนองปลือไม่พลาดครับ เข้าเต็มเต็ม19ครับ แล้วสูตรใหม่72ไม่เข้านะครับสูตรใหม่72ไม่เข้า ให้เลขวิ่ง59ไม่เข้าครับ พลาดงวดนี้พลาด ก็ ส่วนที่สรุปมาก็คือ มีเข้าอาจารย์1อาจารย์ที่จริงก็เข้า2อาจารย์เนี่ยเพียงแค่ อาจารย์เนี้ยไม่ ลงเลขตัวถูกไปตัดออกเหลืออยู่4หางปกติจะมี6หางไปตัดออก2หางมันก็เลย ไม่เข้า ครับ ก็ สรุปแล้วก็คือถูก2อาจารย์ ส่วนอาจารย์นิรนามที่อาจารย์นิรนามที่ดังๆทั่วประเทศทั่วโลก ไม่เข้าครับ ตรงนี้ไม่เข้าพลาดครับ ที่ว่าพลาดนั้นไม่ใช่ว่า จะพลาดตลอดไปก็ไม่ใช่ งวดหน้าก็ไม่แน่อาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็50-50 ตรงนี้ก็ให้พิจารณาดูเอาเองครับพี่น้อง ก็ การที่พ่อใหญ่เชิญเอามา แบ่งปันนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะ งมงายนะครับเป็นเพียงแค่ แนวทาง ในการเสี่ยง ซื้อรัฐบาล แต่ถ้าใครจะ ทำอย่างอื่น เป็นอย่างอื่นไปก็อันนี้ก็ไม่ว่ากันมันเป็นเงินในกระเป๋าของพี่น้องครับไม่ใช่ กระเป๋าของพ่อใหญ่เชิญ ส่วนพ่อใหญ่เชิญงวดนี้ ก็มีถูก ก็มีถูก นิดหน่อยไม่มากครับ ถูกหลักร้อยครับ ก็ถูกรัฐบาล2ใบ แล้วก็19ของอาจารย์อภิชัย อีก200ครับ แค่นั้น ก็ไม่ได้ ถูกมากมายเพียงแค่หอมปากหอมคอ แค่ ลุ้นไปด้วยกันนะครับ พี่น้อง อยากจะได้เลขดีๆเลขดังๆเป่งๆอย่างงวดเมื่อที่ผ่านมานี้ก็ให้กดติดตาม กดไลค์ หรือกดแชร์ก็ได้ แต่ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ครับผม จะได้เตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป เลขดีๆต่อไปนะครับ เขาจะได้แจ้งเตือนมา ว่า พ่อใหญ่เชิญได้ลงคลิปแล้ว มันจะเด้งขึ้นมาเองนะครับ ก็วันนี้พ่อใหญ่เชิญก็ไม่มีอะไรมากก็แค่อยากจะมา เฉลยให้ พี่น้อง FC ได้ดูกัน ว่า มีพระอาจารย์ท่านไหนหรืออาจารย์ท่านไหนที่เข้าที่ผิด ครับ งวดหน้า พ่อใหญ่เชิญ ส่วนสูตรของพ่อใหญ่เชิญเองก็ พ่อใหญ่เชิญคิดว่า ตัวเก่งของพ่อใหญ่เชิญจะบอกตรงนี้เลยก็ได้ เข้าไม่เข้าตรงนี้ไม่รู้ แต่สูตรของพ่อใหญ่เชิญมี15ครับ15พ่อใหญ่เชิญชอบ15ครับ ฟังเอาไว้นะครับพี่น้อง พ่อใหญ่เชิญชอบ15แต่ว่าตรงนี้ยังไม่รู้นะว่า สูตรของอาจารย์ท่านไหนจะมาแบบไหนไม่รู้เพราะยังไม่ได้ลงไม่ได้ไปหาไม่ได้โทรหา ยังไม่ได้โทรหาอาจารย์ท่านไหนเลย ครับตอนนี้ก็คือเป็นสูตรของพ่อใหญ่เชิญเองคือ15ครับ ก็15นี่ก็ เล่นล่างด้วยเล่นบนด้วยนะครับกลับตัว ครับผม ต้องกลับตัวด้วย ทั้งบนทั้งล่างครับผม ก็ขอให้ พี่น้อง ให้มีความสุข เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานแล้วก็ ถูกหวยรวยเบอร์ทุกๆงวด นะครับ ก็ปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ